หาดูเลย
สบายดีทุกคน สบายดีตอนแลงๆ มื้อนี้กะมาพบกับ Larnoy saoputhai โตดำคนเก่าคนเดิมคือเก่าเนาะ มื้อนี้นะ Larnoy สิมางมหอยทุกคน มางมหอยกับบ่าวลิงอยู่ไผ่บ่ Larnoy ตั้งน้ำห้วยพักนี่ทุกคนเอ้ยน้อยบ่ได้งมตั้งแต่เหิกแล้วบ่าวลิงงมตั้งแต่มื้อน้อยตัดละโคทุกคน มื้อนี้ก็มางมอีมางมเมื่อไว้อ้อมไว้แกงทุกคน มาเบิ่งนำกันเลย ว่าสิได้หรือบ่ได้ นี่บ่ลิงลงก่อนแล้วทุกคนอยู่สนามพู้โอ้บ่ลิงนะนะ
สบายดีทุกคน
หนาวบ่บ่ลิง
หนาวน้ำของเย็นนะ
ลงน้ำยามนี้ก็สิหนาวๆแน่ทุกคนเลยเพราะว่ามันเป็นยามหนาวละ
ทุกคนเด้อ จะเอาเข้าไป
เย็นเด้ โอ้ โอ้เย็นอะไรลิงเอ้ย มาดิลิงมาพี่ลิง
ผมจะเอ็ดเบอร์เซอร์กันแล้วก็
มื้อนั้นสลายอยู่ทุกคนละน้อยงมกับสาวตุลา ลิงบนโตนะลิง งมอยู่บนโตนะ
เดี๋ยวให้น้ำตุยก่อนเสร็จแล้วมันเหมือนแห้ง แห้งย่างอ่ะ เริ่มเออ
นี่ทุกคนหอยเยอะ จะน้อยมันกระเฮวแต่กระต้าเลยลิง
ฮะ
หอยมูนะ
เฮ้ยมันหนัก ของมันพื้น เรื่องหอยหลีกมันจะพูดเรื่องรักแล้ว
โอ้หนาวทุกคนเอ้ย หนาวเด้ เบิ่งส่งเสือได้อยังบ่นี่นะหนาวแห้ง พอจะลงน้ำกันหนาวละ นี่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  โอ้ทุกคน อยู่บอนนี้นะ
หนัง
เออโทรศัพท์ลมให้
หอย หอยมัน
ปะตะกับได้เนี่ยเด้อ่ะถือไหม
เออจะถือกระต่าย
ตั้งไว้ก็ได้
ให้ตังมันตอนก็ไป หนาวดิน้ำไหลเอา
เดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่บนโตฮันลิง
สงบในน้ำนิดหน่อย
เออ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 
มีแต่มะขี้ดินแห้ง
งมมื้อนั้นน่ะหลายได้ลิง อะดิ ได้หลายเติบ
มื้อนั้นก็หลายเฮางมนะแต่ว่าโนดมันบ่เยอะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะ มันบ่หลายละ น้ำหลายแล้วมันหลายมันอยู่มันหนาวเป็นพิเศษเลย โอ้ย มันมีความหนาวเป็นเอกลักษณ์ของมัน เร็ว เร็วเลยเลย
นี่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  สองหน่วย ภาพเลย
เล็ก โอ้หนาวไง ใหญ่มาก
ปอนี่นี่อยู่นี่นะ นี่นี่นี่ นั่นนะ
หนาวเด้โอ้ย
คอยลูกไป
หนาวเด้ บน่าละมาตอนทำเลย น่าจะมาตอน11 โมง
นี่ทุกคน งมงมเบิ่งดูงมเบิ่งดูหอนอยู่นี่ เออ บุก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 เออเออต่ำโต ห่านบ่ดึงเฮ็ดได้ทุกคน หวยบ่ยื้อไปด้วยนี่สิเอาแต่หน่วยยื้อทุกคนหน่วยน้อยให้แต่บ่ได้เอาให้แต่ซอย มื้อนั้นเนาะอยู่ตัวนี่หลายดิโอ้ได้หลายแถมลิงโอ้ของน้อยหอยยื้อเลือกเอาแต่หน่วยยื้อเด้อ
เออน้อยๆ หน่อยที่มัน เป็นตัวใหญ่ๆ
อืม
นี่ก็เอามา
เฮ็ดแบบนี้แหละโทรศัพท์ตกน้ำนะทุกคนเอ้ย ลงน้ำเก่าลงน้ำแบบนี้แหละ ได้บ่ ชิเด้อ งมมึงดูโดนเลิกๆนะ
ที่งอมมั้ง
เบาลิงเฮ็ดแล้วทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า ลิง ได้บ่ น่ะทุกคนเบอร์ไม้นะใหญ่โทรกลางหนงถ้าตอนเช้ามันจะมาฮ้อนอยู่เจนี่มันยังมื้อเช้า ถือบ่ได้เลยลิง ขอเบิ่งดู หอยเยอะบ่ เด้อ โอ้ยทุกคน
<laughs> เดี๋ยวนี้เอาตกไปหน่อยนี้หน่อยก็มา อู้อ่ะอ่ะเออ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  น้ำโอ้ย ของฉันยอด
น้ำทุกคน งมหอยยามหนาวแบบนี้แหละปะอย่างแท้ งมยามฮ้อนคือถืออยู่แล้วลงน้ำ น้อยบ่มุดทุกคนน้อยหนาวแห้ง เออ
อ่า ได้ไหมวะ โอ้ได้อยู่ เดี๋ยวล่ะลงไปอีกแล้ว
เขาลิงบ่หนาวเนาะ
แต่กะอยู่ละลาบได้มันจะฮ้อน ฮัดจัง ไป
ฮะบ่ลิงหนาวทุกคนปะแลกลับ ไปหากัน โอ้หนาวเด้ ลูกๆมึงรู้อยู่ข้างหัวนั่นนะ
ต้อง ห้างดินิ่ง
นี่ทุกคนหวยเฮากะ น้อยน้อยน้อยเยอะปวดกันงมแต่เธอกะได้เท่าไรประมาณนี้ไงทุกคนเอองมแต่เธอก็ได้ซ้ำนี้ นะ น้อยเยอะนะตุยคักนี้ทุกคน อย่าได้ทุกคนเอองมหอยกะ หนาวแห้งโบลิ่งเต้ขึ้นก่อนละน้อยอี บัดนี้ไงละน้อยก็สิไปนะโบลิ่งทุกคน ไปไฮไปเบิ่งโบลิ่งห้างเหว ไปนะโบลิ่งไปทุกคน ทุกคนโบลิ่งเพิ่นมาเฮ็ดเหวไก่ป่า อยู่ไฮนี่ทุกคนนะบนมันควาดกินนะป้อหมุนเบิดนะมันต้นนะ ไก่ควาดกินนะทุกคน โบลิ่งเอาเข้าเพิ่นได้เชิญนะ โบลิ่งเอาข้าวสารเชิญทุกคน
งานไปเชื่อทางคุณก็เห็นมันหันอยู่ทางป่าทางป่าแล้ว
ย้ายไปป่าตรงนั้นบ่
ไก่มาปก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  เออ
เอ้ยเห็นเดี๋ยวบ่เห็นยักมือพระเจ้า
ไงก็
ลำเหี่ยวเพิ่นกะทุกคนนี่ ไม้อันนั้นไม้ชะครามจะเอาเข้าซื้อทุกคนเอ็ดจุย
กระเป๋านี้ อยู่หาอีกหนึ่งตัวนี้เอาอะไรดีตรงนี้นะเทาะเอาเข้าจะทีใส่ใส่
เฮ้ย คนเหี่ยวบ่ลิงเพิ่นก็แล้วเด้
เด็กทางดังไหม
ไปห้างดังที่สง พระนะเนี่ย
เอามันคือดูไก่ใส่ยับนี่ปะ
บ่แม่นซะทุกคน
มันคือดูไก่ใส่ยับไม่ยับไม่
บ่ลิงเฮ็ดตัวนี้
ขยับอีกตัวนี้ตัวนี้ นิดหน่อยนิดหน่อย อ่ะ
มันต้นแถวเคอเหล่านี่นะเมิดแล้วให้มันกินนะ มาโทดินก็เมิดทุกคนเลยมันควาดกินเมิด ทุกคนมันควาดกินมาโทดินเนี่ยจนเมิดเงานี่นะ เสียดายดิบ่ได้มาลุกมาเลยโดนนี่นะไก่กินหมดเลย บ่มี ไก่กินหมด ไก่ป่ามันออกมาแต่ดงนี่ทุกคน มันกินหมดไปเลยค่ะ มันควัดนะ ทุกคนเหี่ยวบ่ลิงกะแล้วเลย วันกับสารเต็มเบิดเลย
ย่านแต่มื้อแรกนี่มดงามมาหนเอาไปมดข้าวสารคือ
มื้ออื่นจังมายามเบิ่งทุกคน
คัน
ป้ามือบัดนี้ จะมาเทหวยกันทุกคน โอ้ด่างอันนี้ก็ชามเล็กเพะเพะเลย เชไว้ให้มันคายขี้ตุ่มเนาะ ตากะมาแต่อาบน้ำทุกคนเลย Larnoy มาแต่งมหอยแล้วก็ไปอาบน้ำ บัดนี้กะบ่มีเพลอหลายทุกคน Larnoy สิมานึ่งข้าวค่ำแน่ละ อันดังไฟก็จะเอาฟืนทุกคนเลยบ่ได้ดังถ่าน อุ่นข้าวเย็นทุกคนเลย บ่ได้มีข้าวมาข้าวเย็นหลายบ่ได้มาข้าวหมดส้ม ย่างมาคิดทุกคน มาคิดกับมิดมาเออ อันจะแม่นโต๊ะทุกคน โต๊ะมัดข้าวพอละน้อยจากไว้มัดข้าวแต่ตอนนี้เชิญท่านนี่พ่อเกี่ยวข้าวนะ นี่ก็มาโทษดินแม่น้อยไว้ปลูกปีหน้าทุกคนเลย มาโทษดินกา คลองคน กระตาคลองพอละน้อยสาร โอ้พามากระโบกบลิง
มันจะหนาว
พักทุกคนเมละน้อยปลูกไว้ มันยังน้อย
มัน
ได้ใช้เจียวอยู่ผักโบ
จะซื้อ
นั่นผักแป้น เบิ่งทุกคน หอยละน้อยแชไว้ หอยไปงมมาเว้นนี่แหละ บ่เว้นไปเริ่มมื้อค่ำนี่แหละตอนแรกนี่ทุกคน นะกำลังขายขี้ตมอ้อทุกคน นะ นะ เฮาบ่ได้เฮ็ดกินมื้อนี้นะทุกคนเลยปลาไว้เฮ้อมันขายขี้ตมอ้อมื้ออื่นเพื่อจังเฮ็ดกิน ล้างถ้วยแล้วจังไปเกลือเป็ดเกลือไก่ทุกคนเลย คำละ ตอนแรกห้าวเกิดในข้อทุกคนเลยบ่ได้เกิดเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ญาติแซวแซวสิ
สบายดีหลายเราบ่าวลิง
เอาเอาเอา
สบายดีซากุระ อยากไปเที่ยวได้ ไปแล้วแหละ
เอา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 
จงเว้นได้ไหม
จงไว้เธอเปเป้ได้บ่ อันเกลือหมูห้าวกับต้มมืดทุกคนเลย ต้มบ่อนมืดถ้าจะได้เอาห้ำ ได้ร้อยไม่ได้ไปเอาบ่อนมาต้มเลย ไปเอาตั้งแต่มื้อนั้นเลย ข้าวจะมาโฮดเป้ไม้ก่อนทุกคนเลยโฮดแต่ตัวแรกวาดนี้ มื้อเช้านี่บ่ได้โฮด
เบ้ไปเลยนะ เออไหนเลย เบี้ยวโมงตัวนี้
เป้มามีอันนี้
โหตัวนี้ก่อนโหทำทื่อดีกว่าเหรอ
อยู่มันไหลไปบ่ได้มาเอ็ดขุม บ่ได้มาเอ็ดขุมทุกคนเลย
โหดอีกสองสามลำ
นี่โป่งยอดเลยมาวงตัวนี้กันนะ
เออนึกว่ามันตายมันไม่ตายนะจ๊ะ
โอ้โป่งยอดเลยเด้อ
ถ้าว่ามันตายอะ ตัวนี้กระป้องถ้าว่ามันตายเยอะตัวนี้จ้ะ
โหกะน่าคน นะไปกะยุดยิดยุดยิด <laughs> สมละรอยเฮ็ดแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะแน่นที่หน้าไปเลยสมแบ้เฮานั่นแหละ
สบายดีทุกคนวันนี้เฮาก็มาโฮดเบ้ไม้น้ำเอ้ยวันนี้เฮาก็สิมืออาบน้ำเลย
ไปมาอาบน้ำ ข้าวว่ากับพอสายได้ทุกคนเอ้ยจะใส่ข้าวกันแบบนี้นะ เพื่อสิกินข้าวค่ะกระเบียด
มานะอึ้ง
เรียนหนังสือบ่เก่ง
เป็นอยู่แล้วนี่เลย
ทันได้เลย ทุกคน ถ้าจะมาใส่จีรอวันนี้นะ จีรอเบาข่าวคูดมาแต่หน้าทุกคน มาใส่ก่อน มีแมงหูจีเบ้าตัวหนึ่ง
มันก็ได้กิโลสาม สี่
นี่น่าบ่ได้ได้มันสลับเดียวกับหูมัน
สามตัว สี่ตัวได้กิโลสี่ตัว
นะจิโร่ไม่เก่ง
แม่ไข่ บ่สิบอกแม่เก่ง
<laughs> จิโร่ไม่ไข่จ้ะ
ฉันจะเคยบอกแม่เก่ง
จิโร่ไม่ไข่
ไข่
นี่ทุกคน จิโร่ฮะกะใส่แล้วเลยไปหาไปโค
ไป
ตั้งไว้ก่อน นี่ดูสาวตุลาไปคนโคทุกคนเลย น้อยสิต่ำอันนั้นคนเลย ต่ำแก้ว ที่โคผักบงมื้อเช้าไว้นะบริโค3โลอ้าวไว้โคแมลง ปิดกล้องแล้ว
พ่อบอย สุกละ
พอได้ เดี๋ยวว่าชิเดอเบิ่งดู คนโคจิโร่เฮากะสุกเลย โคจิโร่สาวตุลาคือว่าพิษบ่ได้เชื่อว่าสิคือซะเนาะมันฉะนั้นจะหอมช่อยๆบ่ได้เชื่อเบอร์ขี้หูด
เดี๋ยวใส่
<laughs> สุกแล้ว ต่ำมาคิดกับปลาเค็ม เชื่อคนเลย
ไว้พด
โอ้
ผักบุ้งก็สุกละ
ถ้าได้สุกกะมันเขียวอยู่เจอน้ำซอส
โอ้
ซอสหอย พอแล้ว
น้ำใส่อีก
หอมแม็กกี้จ้า เจอ
สุกละสุกไว้เนาะ
สุกเลยส่งเข้มเนาะ
เข้มเข้ม
เข้มมันจะแซ่บ คน แนวกินแรงเฮามื้อนี้กะมีโคจิกโลและกะโคผัก ส่ำนี้แหละ จบ มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกันเด้อ
มาเด้อทุกคนกินข้าวน้ำสาวตุลาเด้อ
แต่งโคคนบ่
ไม่เท่าละน้อยนะกินตัวคำๆนี่ทุกคนเลยก็เลยบ่กิน
แต่ขึ้นบ่ ผู้นึงเป็นผู้นึงบ่
สวัสดีทุกคน
ผู้นึงผู้นึงบ่ แต่จะคนมาน้อย ก็ตมาเดี๋ยวโดนขามนะใครเด้อ
เออไม่เอาข้ามมา
คือเป็น
เอาเนาะ
หมูเศร้าเข้าเลย
ก็ตมาเดี๋ยวโดนขามนะ
เออ
ยันอยู่ว่าเป็นที่จะมีหายอยู่
เอาไหมเอาข้ามมา
เอาบ่กินข้าวนั่งโทรไอ้หัวกระไดนะ
มันว่ากินอีก
เป็นบ่ได้บ่ายเป็นมาเด้อจังมึง
กินข้าวกินน้ำแล้วและกาสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตาม และรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย